ตะดึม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 มาแล้วพี่
<laughs> พี่โดมเล่นอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นแบบตัวครบตัวจบเป็น power bank ของ Uneed พี่ นี่นี่วางแบบนี้
อ๋อมันสามารถวางได้ด้วย
อ่า แล้วตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมนะครับชาร์จแบบไร้สายก็ใช้ได้นะพี่
โอ้สองหมื่นเลย โอ้ลองดูหนะครับพี่โดม
อ่านี่ผมแปะให้ไปแบบนี้เลยพี่ นี่มันติดอยู่นะ ฟังก์ชันที่สองเขาคือเป็นในส่วนของตัวเหมือนตัวอะแดปเตอร์ด้วยพี่ นี่ก็มีสายมาให้ด้วยนะพี่ มีพอร์ตของตัวเนี่ย input เนี่ย Type C และ Lightning อยู่ด้านข้าง ด้านหลังนี่เป็น ยู เอส บีมันมีมอกด้วยนะพี่
โอ้ อ่าไหนครับขอดูหน่อย
นี่นี่ตรงนี้เลยนี่น้องขึ้นอยู่นะ ปกตินะ
โอ้โห พี ดี สามจุดศูนย์โอ้ยี่สิบสองวัตต์ด้วย
แล้วก็เขียวปืดนะ I iOS Android ได้หมดไหม
โอ้โห โหสบายเลยอย่างนี้
นี่ปึ๊บนี่
อ่า
เห็นไหมครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะเสียบชาร์จไปแบบนี้ได้ หรือมันเอาไว้ชาร์จ power bank ของมันอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
โอ้โหสุดๆแล้วตัวนี้
หน้าตาของน้อง Uneed เขาจะมาด้วยกล่องสีเหลืองๆแบบนี้
โอ้โหแพ็กเกจดูดีด้วย
สีสดใสสวยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้มี
อ่า
warranty ให้ สอง ปีนะครับ
โหสบายใจ
สบายใจแน่นอน ใครอยากได้พิกัดตรงนี้แล้วกันพี่
ต้องรีบแล้ว
ไปไปจัดกันเถอะ